สวัสดีและสวัสดีนะฮะ นาเอ๋มิรามุมสูงในสกู๊ปเอ๋มิรา ชาแนลนาปกติครับปกติชีวิตเอ๋มิรา มาจับไปเรื่อยครับช้าๆครับโอเค ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับ วันปกติเอ๋มิรามานาแบบนี้ฮะ กอดเอวอิงติ่งเลยโอ้ยจะมันกอดแน่นกอดข้ากอดเนี่ย นางเอกกับพระเอก คู่รักหวานแหววเอ๋มิราพระเอกตัวจริง เอ๋มิรากับพระเอกตัวจริงของเขา มานาครับสยามจวดชัดไหม สยามการยางสายจวดชัดบ่ วันนี้ อยู่ที่ เอ๋มิราฮะมา โอ้เจะเครื่องบินไปไกลสิพอล่มพัดไปทั่วทิศทั่วแดนหมดนั่น มาครับผมฟ้าฝนก็กำลังจะมา เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอ้โห ต้องใช้โดรนบินมาเลยนะครับเพราะว่านี่คืออาณาจักรของเขาประมาณ300ไร่300ไร่วันนี้ สวัสดีและสวัสดีชัดเจนไหม ผมอยู่ไกลนะ โอเค เอาภาพโดยรวมหน่อยครับ ภาพโดยรวมเลยครับผมได้แล้วเปิดหัวได้แล้วโอเค ทีนี้ไปล้างน้ำไก่ให้หน่อยไปเช็ดไก่ให้เนี่ยติง ไปอันนี้ไก่ให้เนี่ย ให้เขาให้น้ำไก่นิดนึงนะฮะ ดู วิวัฒนาการ รับชมที่หน้าโรงพยาบาลสายไหมนะฮะขอบคุณมากนะฮะ ทีมงานนะฮะตอนนี้ ผมอยู่ไกลมากนะครับผมใช้ซูมระยะ100 เท่าเลยนะพูดง่ายเอาโดดลงแล้วเปิดหัว ผมอยู่ระยะ100กว่าเมตรฮะ สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยสัญญาณชัดเจนป่ะ สายไหม ดูระยะก็แล้วกันนะฮะ ที่นาแถวนี้โอ้โหไปอีกกิโล ไป บ้านน้องเอนะ ชัดครับผมชัดเจนไหมครับ เดียวๆเลยครับประมาณ300กว่าไร่ตรงนี้ นาก็แห้งแล้งครับ มีแต่ป่าอ้อยกับป่ามันสำปะหลังครับที่พออยู่ได้ นะ ผมดีว่ามีสัญญาณนะฮะ ถ้าขับรถแรงนี่ไม่มีสัญญาณเลยนะฮะ ไอ้นี่ผมก็งงกันว่าเขาถางมาทำไมนั่นไม่ปลูกอะไรนะฮะแต่รอบๆด้านนี้คือเป็นอันนี้หมดเลยเป็นป่าอ้อยหมดเลย นะฮะ วันนี้ผม มากับรถเอ๋มิรา รถตู้หนึ่งคันครับบืนเข้ามาเกือบเป็นบ่ไหวครับมันทุรกันดารมากนะ เสียงชัดระบบ HD เลยนะครับภาพชัดเสียงชัดสิเพราะว่าผมใช้ไวเลสด้วยผมใช้ไมค์ด้วยนะปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ไมค์ไง ทีนี้เราจะมาถ่ายไว้ มาถ่ายภาพนิ่งถ่ายสกู๊ปนะฮะเอ๋มิรา ชาแนล มาดูกันครับผม ขออีกช็อตหนึ่งครับให้น้ำไก่ แล้วหรอบ่ แล้วหรอบ่ ได้หรอบ่โซดา บ่มองให้น้ำไก่อุ้มไก่ไหมได้หรอบ่ เอาอีกช็อตนึงเนี่ยให้เราให้น้ำไก่โชว์เนี่ย เอาภาพนิ่ง โพสท่าหน่อยเอ๋เวลาให้น้ำไก่กับ ผู้ปั๊บหน่อย โพสท่าเหมือนกับนั่งให้กำลังให้น้ำไก่หน่อยครับผมเพราะเราจะ มีไก่ตีตัวละเป็นหมื่นนะฮะ ตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะฮะไอ้ในห่างไปไกลแท้ ห่วย มันก็ต้องเป็นไปแหละครับมาสั่งโปรไฟล์เนาะ ผมก็อยู่แถวนี้เองผมอยู่ขอนแก่นนี่เอง ผมอยู่บ้านเมียผมเหมือนกัน นะฮะผมก็มาสร้างโปรไฟล์ฮะดูกันไป ดีบ้างไม่ดีบ้างอาจารย์ประยูรใบบัวสวัสดีครับอาจารย์พ่อครับ ชัดเจนครับอยู่หนองบัวลำพู นะฮะอยู่หนองบัวลำพูนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ นี่นะครับ ขอมุมใดมุมหนึ่งหน่อยครับ สองหนุ่มสาว ภาพนิ่งกับคลิป เลี้ยงไก่เดี๋ยวจะมีโฆษณายาไก่ชนนะฮะจะเข้ามานะฮะ ผมติดต่อมาเมื่อกี้นะเขาติดต่อมาเขาเห็นว่าเอ๋มิราเลี้ยงไก่ชนด้วยเขาก็จะให้เอ๋มิราสาธิตในการให้น้ำไก่นะครับผมเอ๋มิราให้เป็นไหม ให้เป็นอยู่เนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ๋มิราจะให้น้ำไก่แต่ว่ายาให้น้ำ ยาไก่มีประเภทไหนบ้างที่เราซื้อ มีหลายบ่อันยาไก่อะ
อยากให้
มันมีอะไรบ้างที่มันใช้กินใช้ฉีดใช้บำรุงมีอะไรบ้าง
หนูไม่รู้จักชื่อค่ะ
แต่ว่านี่อยู่เนาะถ้างั้นเดี๋ยวสักครู่เราจะมีพรีเซนเตอร์ ยาไก่และปุ๋ยใส่มันสำปะหลังและปุ๋ยใส่บักถั่วดินปุ๋ยใส่อ้อยเราจะมีหมดนะครับตอนนี้เอ๋มิรานี่วันๆนี้จะอยู่แต่กับ สินค้า การเกษตรก็ได้นะครับผม มาครับมุมให้ไก่นะครับผม มาครับผมนี่ อ้าวคุณเอ๋มิรา มาครับผมอุ้มนิดนึงเอาได้อยู่ นะครับได้อยู่มันไม่แค่เท่าไหร่นะครับผมนี่ภาพนี้นะครับขอเลยนะ ภาพนี้นะครับผม พอได้อยู่ไหมพอเคยเห็นอยู่ไหมนั่นทำเป็นอยู่นะครับ คุ้นเคยกันอยู่นะมียาอะไรบ้างปั๊บที่เราต้องใช้ต่อไปพรีเซนเตอร์ยาต้องมาแล้วนะพรีเซนเตอร์ยาไก่ต้องมานะขอบอกนะแต่ยาวางเบียร์ยาไก่ไม่ต้องมานะ <laughs> ยากินละขี่ออกนี่ก็เนี่ยก็ว่างยาเนี่ยบ่ได้นะครับเด้อแต่ยาบำรุงไก่นะครับ เอาลองดูสอนกันหน่อยบอกแนะนำก็ได้เอาน้ำมาหน่อยน้ำตรงไหนครับ นี่คือขอภาพเลยนะฮะนี่ครับผม ประมาณนี้ ได้เสยห้วยห้วยอย่าไปเด้ออายเขาเด้อกูยังกำลังป้องไก่ไปดีๆอยู่ใหญ่กูหนาแตกเด้อ
คุณหนึ่งผมขอตรงนี้หน่อย
ได้
เพราะเบื้องหลังมันเป็นน้าเป็นบ้านทั้งหมด
ใช่มันจะได้ ติดด้วยนะครับนี่คือ แฟนเอน่ารัก น่าเอ็นดู เจ้าน่าหาน่าดูเอ็นอะไรเธอนี่ก็ฉันเบรกแล้วนะฉันรู้ว่าเธอต้องไปแต่ฉันก็พูดเบรกไปให้แล้วนะเธอก็ มันต้องได้กันนะแบบนี้มันต้องโอเคนะแบบนี้คุณเซนระดับนี้คุณต้องเล่นกับผมนะ นะครับตอนนี้ น้องปุ๊บปั๊บกำลังสอนน้องเอ๋ วันไหนที่ว่างน้องเอ๋ก็ต้อง มาให้ไอ้มาล่าง มาซอยอันนี้ปีกไก่สาธิตให้ดูหน่อยทำปกติเลยนั่งเจ็บแก็บไปเลยปั๊บนั่งแปลกๆเลยว่าจริงๆแล้วต้องยังไงบ้างให้น้องดูโอเคนะครับต่อไปเอ๋เขาก็จะรีวิวยาไก่ด้วยนะครับผมยี่ห้อไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยใส่ข้าวปุ๋ยใส่อ้อยปุ๋ยใส่มันสำปะหลังปุ๋ยใส่ถั่วลิสง รับหมด เอาผู้ใดเอารถหนีไปนั่นบ่มาสิทีมเขาหรอบ่ ห่วย มันแหงมันอยู่ไก่อยู่คู่สร้างคู่สมโอเคอุ้ยรูปนี้คือว่าเฮ้ยรูปนี้นะครับ ให้เป็นด้วยนะครับผมนี่คืออาชีพหลักของเอ๋ มิราอีกอาชีพหนึ่งหลังจากที่ระวังไก่หลุดมือไม่เป็นไหนครับเราวางยามันหมดแล้วนะครับมันหากินไม่เป็นครับไก่พวกนี้เดี๋ยวก็กลับมาล้างไก่ ล้างหน้าไก่ อันแล้วบอกค่ะไม่มันจะมาล้างหน้าไก่ไหนบอกไหนว่าบามาล้างหน้าไก่อันล้างหน้าไก่นั่นยังมือเศร้าเด้อสู่เด้อสู่อยาวากันเด้อ ระวังไก่หลุดมือเด้อ แฟนเอ๋น่ารักน่าเอ็นดู หลวงพ่ออะไรเนี่ยพระสราวุธยานนวโร หาเฮ็ดให้ได้หลวงพ่อก็เป็น FC อันนี้เจ้าวาดวัดสำนักสงฆ์ไหนเนาะนี่เนาะ หลวงพ่อ จ้างเอ๋ มิราไปเด้อ เอามาทีนี้ครับผมก็ประมาณนี้แหละนะโอเคได้เล็กๆน้อยๆวันละเล็กละน้อยนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับมันจะแค้นไหมคะประมาณนี้ครับเอาโอเคครับปุ๊บปั๊บครับ เนี่ย อุ้มเลยครับปุ๊บปั๊บอุ้มก็แยกย้ายเดี๋ยวมัน จะแข็งก่อน ได้ภาพสวยงามครับเอ มิรา น้องโน่งานรีวิวนะครับยังไม่รีวิวเลยนะครับดูไก่ของตัวเองนี่แหละครับเพราะว่าตอนนี้ ปกติตัวละไม่กี่พันครับตอนนี้
เดี๋ยวจะยุมหัวเดี๋ยวนะ
ไก่ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ตีไปตี2 ครั้งแล้วชนะ2 ครั้งเปิดไว้กี่พันปุ๊บปั๊บ
อันนี้เขามาถามซื้อมาให้20,000แล้วป่ะ
20,000ตอนนี้เอ มิราเพิ่งล้างเมื่อกี้นะครับถ้าใครเปิดที่ 40,000 ขายทันทีนะครับตอนนี้นะครับประมูลแล้วนะครับถ้าไก่ตัวนี้นะครับถ้าใครจะประมูลต่อนะครับ เกทับมาเลยนะครับผม 40,000 ครับ หลังจากเอ มิราถ่ายรูปคู่กับไก่ตัวเดียวนะครับตัวนี้ครับ 40,000 ครับ 40,000 ครับ CF มาได้เลยนะครับผม CF มาได้เลยนะครับ โอ้โห มันหลายตัวอยู่ตัวนี้ เราธรรมดา
ขอนิดนึง
เอาตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
คือ
เอครับ
มา เอ๋ cover เพลงอย่างสักเพลงหนึ่ง โอ้มันสิบ่แสบหนาบ่
ไม่เดี๋ยวใช้ดูผม
ได้บ่ โอเคเอารีเพลงบ่ บ่นี่แหละได้
นี่
อู่ถาวรการสร้างสนับสนุนโอเคครับตกลงคันนี้มันใส่หยังได้บ่นี่หรือว่าจอดแอกไว้เสื้อ
ได้
ห่วย มันใส่ไปหยังมานี่ นี่ แม่นบ่ไง ป้าโถ ป้าโถก็แน่นอนเถอะว่า เนี่ยครับผม300-400ท่านตอนนี้ นี่คือ เอมิราไม่ต้องไปใส่รถแพงอะไรนะครับนี่คือชีวิตจริงของเขานะครับไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้ฉาบทาใดๆนะครับไอ้หนุ่มรถไถ โอเคครับผม ได้ปะ โอเค โอ้ มันได้เว้ยว่าเป็นพระเอกดีกว่ามีการจับหัวรูปหัวเมียเจ้าของอีกโอ้คือว่ามันคือว่าในชีวิตจริงของเขานะครับนี่คือพระเอกตัวจริงเสียงจริงตอนนี้รับรีวิวคู่นะครับไม่ใช่คู่จิ้นธรรมดานะครับคู่จริงเลยนะครับไม่ใช่คู่จิ้นนะครับ ดูครับผมนี่ครับแชร์วนไปครับ แชร์วนไปครับวันนี้ เปิดเต็มๆซะอย่าไปอั้นไว้เลยครับมันได้เปิดขนาดนี้แล้วนะครับนี่คือ พระเอกตัวจริงของเอมิราครับ ได้ยังภาพนี้ โอเคครับผม มาเถอะขอบคุณมากครับเอมิราเดี๋ยวเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับปุ๊บปั๊บแน่นอนนะครับปุ๊บปั๊บดีดกีตาร์ให้หน่อยนะ ปุ๊บปั๊บเหงื่อแตกเลยนะครับแต่ว่าเอมิราไม่เป็นไรครับเอมิราเจอกล้องมาประมาณ 6-7 เพลงแล้วปุ๊บปั๊บนี่ได้เลยนะครับโอ้น่ารักน่ารักเขาบอกว่าน่ารักมากเลย โอเคครับขอบคุณมากครับน้องนิสัยดีทั้งคู่เลยนะครับ อย่าว่าน้องผมนะใครว่าน้องผมผมตีนะบอกให้ผมเยอะนะ โอเคนะครับผมไปเดินทาง ไปเป้าหมายต่อไปเราที่ไหนก็หมุนรถเลยเรียบร้อยเลยนะจ๊ะทุกคนถ้ารถไม่พอกันมานั่งรถตู้นะ
ไปที่สองดีกว่า ได้ถ่ายภาพนี้ไปด้วย
ไปทั้งสองบอว่างบอ มันมีมุมน่ารักอยู่มันมีมุมน่ารักอยู่ โอเคละงานนี้ มาทีเดียวคุ้มไปเลยนะครับผมตอนแรงตอนเลืองไม่เป็นไรครับ ผมต้องออกจากป่าไปก่อนนะครับตอนนี้ ที่ของเอมิราประมาณ300ไร่อยู่ตรงนี้นะครับใครไม่มีที่ทำมาหากินครับ มาปลูกบักถั่วดินหรือว่ามาปลูกอ้อยอยู่ตรงนี้ก็ได้นะขอบอกท้าวบุญเย็นสวัสดีและสวัสดีคู่นี้น่ารักครับผมไอ้นักคำสัญจรครับ ไอ้นักคำสัญจรนะทุกๆคนนะติดต่องานแสดงได้เบอร์นี้เลยนะ วันที่4ลำไยสตรีมมิ่งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากด้วยนะครับวันที่4นะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงซีมไรท์นะครับโดยลำไยไหทองคำร่วมกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกๆคนนะก็ฝากออนตอนแอนแตนไปด้วยนะ พอกันนั่งไหมไม่มานั่งรถเราด้วย
ไปแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
เอาเขาขี่ไปใส่
ไปทางลาดไปสั่นแล้ว
เขาไปทั้งบ้านบอก เข้าไปบ้านก่อนใช่ไหม แฟนโอเอคนที่ไหนนะครับ แฟนเอเป็นคนที่นี่ แต่เอเป็นคนที่นั่น นะฮะ ไปครับดูทางก็รู้ เบาเบาได้เบา เน็ตอาจจะกระตุกกระตักนิดนึงนะครับอย่าว่ากันนะ ว้าว รอโมเมนต์คู่มาหลายวันแล้วนะครับมาดูฮะของจริงต้องแบบนี้ครับคู่สร้างคู่ชีวิตบรรยากาศดีจ้ะ ทางเขาได้เนี่ยทางไปครับจะเบื้องเอา นี่คือทางมานาเอ๋มิรา คุณคิดเอาว่ารถผมมาได้ยังไง ถ้างั้นสเกิร์ตผมพังแน่ น่ารักทั้งคู่รักกันตลอดไปจนแก่เฒ่า FC คุณดูเนี่ยนะทุกคน นี่คือทางมานานะทุกคน ผมกล้าเสี่ยงรถตู้มา ขนาดนี้คุณคิดเอานะทุกคน อย่าขับหัวควยขนาดนี้ขับเบาๆ มันหัวควยหัวสั่นหัวคอนไปหมดแล้ว แฟนเอ๋เป็นคนที่นี่ส่วนเอ๋เป็นคนที่นั่นค่ะถูกต้องครับผม เอา อันนี้ทางมานานนะครับผม ข้างรัก เพิ่งติดตามครับผม เอ๋มิราไรซีรีส์ครับผม ต่อไปเราเปิดบริษัทใหม่พร้อมด้วยนะครับทำหนังซีรีส์คือ ไทยเลยเดอะซีรีส์ นะครับผม ไทยเลยเดอะซีรีส์ครับ ไทยเลยเดอะซีรีส์เอ๋มิราชาแนล ไทยเลยเดอะซีรีส์ครับนี่คือหนทางนะครับผมขอบอกอบตยังมาไม่ถึงนะครับเขตการปกครองยังมาไม่ถึง คนที่นี่แหละกับคนที่นั่นเจี๊ยบนิสาแค่คนคุย มาห่างอย่างตอนนี้ โอเคครับโอ้ยเอ็นเข้าเปียงแล้วนะมานั่งบิดแบบนี้เอ็นเข้าเปียงเลยนะ ขอนั่งตรงกลางนะฮะ คุณอย่าขับหัวคุยขนาดนี้นะครับคุณหงจินไปนะ โอเคครับผมทุกคนนะฮะ โอ้ เอ๋มิราจะไปถ่าย ภาพอีกหลายที่แฟนเขาเป็นแต่ แฟนเขาแต่เราเขิน พวกสูเนี่ยแฟนเขาแต่เราเขินพะนะ จะเป็นคักจะเป็นแน่ คือเป็นแต่หากแถในห่าง และครูของน้องเอโอเคครับบืนไปครับ มันคือมาหน้าไก่แถวะ
เพราะ
พูดดิ
พาไปคุณในคุณทางวัด
เจ้าอย่าหลงที่เจ้าอย่าหลง
กี่ไม้
อยาก
แมน
เห็นเอเบ้าไทยเลยแท้ๆแนวนี่บ่เบ้าแบบแท้ๆแนวนี่เนาะ ไทยเลยเดอะซีรีส์นะครับ เราเคยเห็นแต่ไทยบ้านนะครับผมทีนี้เราจะมีบริษัท ทำเดอะซีรีส์ให้กับเอ๋มิราชื่อบริษัทไทยเลยเดอะซีรีส์ โอเคนะ สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับไปครับถนนหมอครับเนี่ยโอ้ย ผมก็ทำไปนะฮะพี่เอเหมาะกับการแสดงละครถ่ายแบบมากค่ะสวยๆปังๆนะฮะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ภาพนิ่งเลยนะ ผมมาไกลมากนะทุกคนปากผมอาจจะแดงนิดนึงนะครับทุกคนอย่าอิจฉา นะครับเพราะว่าถ้าผมปากไม่แดงผมไม่มีแรงไลฟ์สดนะขอบอกนะแต่ยังไงก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะสำหรับกระชายขาว นะครับไหทองคำนะขอบอกนะ เมื่อวานขายโปรโมชั่น 95 บาท ตอนนี้นะครับผมหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับขายเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับสั่งมาตอนนี้นะครับกระปุกละ150 บาทนะครับ30 เม็ด30 แคปซูลใน1กระปุกนะครับผมมานะครับฝากออนตอนเตือนไว้นี่คือ ผลิตภัณฑ์กระชายขาวที่ผม เป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยฝากไว้นะครับปกติผมไม่ได้ไลฟ์สดขายสินค้าอะไรมากมายนะแต่นี่ผมสั่งมากินเยอะ ผมสั่งมากินมาสั่งมาไว้หลายยี่ห้อ สุดท้ายผมคิดว่าโรงงานนี้มาตรฐาน นะครับมีอย.เรียบร้อยนะครับอันนี้คือกระชายสกัดเม็ดเข้มข้นเลยนะครับผมกระชายขาวนะครับผมเนี่ย นะครับฝากไว้นะครับกระชายขาวเข้มข้นครับ150 บาท150 บาทนะทุกคนนะ150 บาท สั่งจองใต้เมนนี้เลยนะครับปากไม่แดงไม่มีแรงไลฟ์สดนะครับขอบอกอาจารย์แดดกฤษฎากรอ่อนตาแสงพี่แจ็คเฮดดีสวัสดีและสวัสดีนะครับตามติดชีวิต เอมิราไทยเลยเดอะซีรีส์นะครับผมไทยเลยเดอะซีรีส์แท้แนวเดี๋ยวเราพ้อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวบางสะพุงจะไปขายลอตเตอรี่ที่ไหนก็แล้วแต่เราจะตามไปดูไทยเลยเดอะซีรีส์เอมิราชาแนลนำแสดงตามด้วยน้องปุ๊บปั๊บ พระเอกตัวจริงของเอมิราเปิดตัววันนี้ระวังคันแทนาเด้ออาจารย์ค่อยไปค่อยมาโอเคน้องบีนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ ไม่ หลุมขึ้นหลายแต่ว่าอบตนี่มันขึ้นเขาอบตอย่างนี้ <laughs> คือหลุมหลายแท้ ก็อย่างว่านะครับที่มันถูกแถวเนี้ยมันอยู่กลางทุ่งกลางท่า วันนี้โยกเจอกับอาจารย์แดดนะครับผม27 27 55เมื่อลือได้โปรมา เมื่อคืนได้โปรมา3กระปุก โอเคครับผมช่วงโปรครับ95 บาทตอนนี้150 บาทเท่านั้นนะครับ กระปุกละ150 บาทพร้อมส่งเลยนะครับผมปากสวยสีชมพูอ่องต่องเลยใช่ไหมผมอาจารย์แปลงร่างได้ทุกรูปแบบ สวัสดีและสวัสดีทุกคนนะอยู่ไหนกันบ้าง เล็กกิติยาสวัสดีเล็กกิติยา ไทยเลยฮะแนว ฮะแนวเทแนวไทยเลย นะครับผมไทยเลยเดอะซีรีส์ นะฮะ วันวันคอยดูแต่อาจารย์ไลฟ์สดบืด วันวันคอยดูแต่อาจารย์ไลฟ์สดนะครับชอบเสียงอาจารย์มากนะครับน่ารักอีลีบอกว่า รถเขาคือหายไงเขาสิตามท่านวะ ไปต่อนะครับผมกบ ออบ อบทอง คุณก๊อฟอบทองนะครับผมสวัสดีผมอ่านถูกหรือไม่อย่างไรขออภัยนะครับ กัญญารัตน์ FC จากอุดร FC จากที่ไหนปักหมุดให้หน่อยนะครับ FC จากไหนรายงานหน่อยว่าสัญญาณเราชัดเจนไหมเพราะว่ามันอยู่กลางอำเภอผาขาวมีแต่ภูเขานะครับสัญญาณตรงไหนไม่มีตัดไปก็อย่าว่ากันนะฮะดูย้อนหลังนะฮะ คุณน้ำแดงสวัสดีอาจารย์พ่อ นี่คือเกาะติดชีวิต เอ๋ มิรานะครับไปเก็บเห็ดบออาจารย์บอเหลียวมันเหมือนแล้วเนี่ยชอบอาจารย์ประโยคนี้มากฮะสวัสดีและสวัสดี พระเอกหล่อนางเอกสวยนะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนสำหรับ พระเอกตัวจริงเอ๋ มิราพระเอกตัวจริงเอ๋ มิราเดี๋ยวได้เจอกันในหน้าเฟซแน่นอนนะครับนี่ครับเขาจะมาสรรสร้างอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพซอยกันทำมาหากินมันไปอาจารย์คือว่าลงเก็บเห็ดห่วย <laughs> มันสิบ่ท่านเสียงแดดมันสิหมดก่อน เขาบ่ได้มานอนฮอดพี่เด้เขาก็สิฟ้าวเมื่อคือกัน พุ่น รถเอ๋ มิราข้านอยู่พุ่น นะครับ FC วังสะพุงแท้ๆแนว FC วังสะพุง โอเค ทางนะครับนี่คือทางนะครับขอบอก อ้าว บ้านไผ่ละเนี่ยคือส่งโมเดิร์นอยู่กลางดงกลางป่าอยู่เนี่ย FC จากระยองอาจารย์วามวลสวัสดีครับ FC จากยโสธร FC จากกรุงเทพ น้องนุ่มค่ะจากกรุงเทพชัดแจ๋วโอ้ย ในเขามันก็มีสัญญาณอยู่ตัวนี้ วาสนา FC จากชุมพรสัญญาณดีครับ FC สิริพรจากร้อยเอ็ด FC จากสารคามน้ำแดง FC จากไสบอกต่อกันไป FC จากอุบลสามเกอสวัสดีครับกระบี่แอนนาลาวันสวัสดีครับประสิทธิ์จากเขื่องในอุบลกัญญารัตน์ชอบค่ะงานคู่โอเค FC จากนครพนมสัญญาณดี นะขอบคุณจากFC โคราช ที่หนึ่งคือครอบครัวสวัสดีครับผม สมุทรปราการสวัสดีครับ FC จากสมุทรปราการ FC จากฉะเชิงเทรารักเรามีเท่ากันโอเคFC จากอุดร FC น้ำฝนจากสารคาม FC ใบเฟิร์นจากนราธิวาส ป้าโถเอา เอียงละขวางหนาเขาบนเขาปล้นเขาบอกเฮ้ย เตรียมปืนเนอะเตรียมปืนเนอะถ้าสิมาดักหนากันวันโอ้ยไม่ขวางทางซื้อกูนะว่ามันคนปล้นถ้าปล้นตอนไล่สดมันก็ถือจับเอาง่ายๆนี่แหละ FC จากนนทบุรี FC จากเยาวลักษณ์จากอุตรดิตถ์ อำเภออะไรเนาะอุตรดิตถ์อำเภอตรอน FC จากขอนแก่น FC คุณ SZP จากสปป.ลาวเฮ้ยมันเป็นแรปเปอร์ป่ะเนี่ย SZP ชาญมันแปลว่าอย่างไรพวกอันโยโย่เย่เย่ป่ะเนี่ยอันพวกอันนั้นตอนเนี่ย ใส่ใจได้แค่มองอยู่ป่ะเนี่ยอันคือจะมีตัวย่อแบบนี้พวกแรปเปอร์พวกอันนั้นไหมพวกสกาพวกอย่างนั้นไหม FC จากกรุงเทพคุณกัปตันชาลา คุณทัศพร FC จากอุดร คุณอย่าขับหัวควายเป็นแบบนี้นะผมวินเหมือนกันนะครับคุณน้ำ คุณโซดา FC จากโคราชดูทุกไลฟ์คุณสุนิสาจากกระบี่ นะครับผมป้าด FC ผมไหม สวัสดีในห้างน้องเอ๋น้องเอ๋อยู่อีกคันหนึ่งครับผม FC จากนนทบุรีครับ FC จาก บ่มีคืนแล้วเอ้าแมนบอกเฮ้ย